สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่กำลังรับชมรับฟังกันอยู่ในขณะนี้ทาง YouTube ช่องลูกทุ่งธรรมะบิววงเจริญ เหมือนเดิมครับพบกันอีกแล้ววันนี้ผมก็จะพาท่านมาที่วัดมหันนภารามวรวิหาร มาพบกับพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรประธานสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง วันนี้ท่านก็ มีภารกิจที่จะ ทำบุญใหญ่อีกแล้วครับโดยนำคณะเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลกครับ วันนี้ทำ อาหารไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุและก็พระอรหันตธาตุณบริเวณมณฑลพิธี ท้องสนามหลวงครับตาม กำหนดการแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะครับนู่นไปสิ้นสุดถึง วันที่ สาม มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับวันนี้ก็อยากให้ท่านได้ชมภาพบรรยากาศนะครับใน
หมอมียาดีมั้งไหม
กลุ่มเสบียงบุญเมตตาธรรมกำลัง
เหนื่อยแล้ว มียาดีมั้งไหม
ทำข้าวนะครับข้าวกล่องวันนี้ก็
ไม่มียา แล้วน้องชายจะอยู่ได้ยังไง
จะไปมอบเป็นวันแรกนะครับก็ ห้าร้อยกล่องครับ เมื่อวานก็มีไปมอบเป็นบางส่วนครับหนึ่งร้อยกล่องครับวันนี้ห้าร้อยกล่องครับก็เชิญชมภาพบรรยากาศได้เลยครับ
ไม่ทำเล่นๆทำจริงๆไม่ได้ทำเอานะฮะ
ไม่ ไม่พี่เชื่อป่ะมันต่างกันตรงไหน
ครับ
ทำบุญจริงเนี่ยทำได้ทุกวัน
ครับ
ทำบุญเอาหน้าเนี่ยทำได้บางวัน
ถูกต้องครับถูกต้อง
ใช่ไหม ทีนี้เพื่อนบางคนก็บอกเฮ้ยดีจังเลยว่าเองไปยืนถึงสนามหลวงเองได้ทำบอกว่าเอ้ยวันนี้ที่วัดมหา
พระอาจารย์พระอาจารย์อ่าพระอาจารย์ตรงกลางให้ผมหน่อยได้ไหม อ่าครับโอเค เห็นครับสวยงามมากเลยหนึ่งสองสาม เห็นอยู่ครับอืม ข้าวใช่ไหม นี่งานอะไรเขาเนี่ย
อ๋อไปแจกนี่ไงคะ
งานแจกทาน <laughs> ทานอะไร
ทานสนามหลวงค่ะ
ทานสนามหลวงนะ
ค่ะ
โอ้แล้วกี่ร้อยกล่องวันนี้กี่ร้อยกล่องเนี่ย
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยกล่องเนาะ โรงทานพระมหามงคลขันติธโร <laughs> ประจำครับ
ตุกรออยู่
<laughs> ตุกๆรออยู่
ภาพนิ่ง
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับภาพนิ่งด้วยครับแบบพ่อภาพนิ่งหน่อยนะ
อ่า
โอเคครับ ได้เลยครับ โอเคครับ
ได้แล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาข้าวให้ก่อน
สาธุ
เอาใหม่ครับอายมพูดอะไรนิดนึง
ได้ค่ะ
อ่า
ไม่เป็นไรจ้ะ
นิดนึงอ่ะ
อ่าพูดอะไรไหมครับ
เดินรวดเร็ว
ก็ ขอ ร่วมบุญกับพระอาจารย์ในการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ โดยการทำอาหาร ร่วมกับอาหารพระราชทานของพระเจ้าอยู่หัว ในการให้คนที่มาทำบุญใหญ่ที่สนามหลวงทุกคน ขอให้ทุกคนที่ทำบุญร่วมกับอัมพาได้บุญเสมอกันทุกคนนะคะ
สาธุ
ขอให้ทุกคนหายเจ็บหายจนจ้ะ
เป็นจำนวนเงิน
เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย
สาธุ หนึ่งร้อย
เออหนึ่งร้อยสามสิบบาทสาธุ มหามงคล พระท่านมหามงคล บุญญามากล้น พระสงฆ์ยิ่งใหญ่รูปนี้ เกิดมาชาติหนึ่งได้พึ่งบุญบารมี ร่วมสร้างความดีผู้บารมีภูมิใจ ไปทั่วแห่งหน ด้านดนเหนือใต้อีสาน สร้างวัดวิหารผลงานท่านมีมากมาย จะขอจดจำนามนี้จนวันสิ้นใจ ท่านมีแต่ให้ ยิ่งใหญ่สถิตในใจเรา สร้างโบสถ์ที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทองพระท่านไม่มองว่าเป็นบ้านเขาวัดเรา ทุ่มเทแรงกายถวายให้องค์พระพุทธเจ้า สองปีเสร็จทันใจเรา ด้วยแรงแห่งความศรัทธา มหามงคล พระท่านมหามงคล ขันติธโรพระหนุ่มนักพัฒนา จะขอเชิดชูเทิดทูนพระคุณบูชา ภูมิใจหนักหนาเกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้